อะไรวะนั่นนะ โอเค ต้องยิงที่หัวมัน มันกำลังทำอะไรพวกเขาอะ
ทำได้ดีมากคุณเจ้าตำรวจผมประทับใจมากเลย
มันใช้งานได้ไหม
ก็นะส่วนใหญ่เราต้องการเวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเพื่อซ่อมมัน นิโคลาย เป็นไงบ้าง
ข้างนอกมีพวกมันอยู่เต็มไปหมด เราแทบจะหาทางออกไปไม่ได้ แล้วทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่
เธอทำให้รถไฟกลับมาใช้งานได้นะ
ตอนนี้เราต้องรีบเร่งเข้าไว้ เราไว้ใจเธอไม่ได้ แค่เหนียวไกลเธอยังทำไม่ได้
ใจเย็นนะพวก
เราจะตายกันหมด
โทษทีนะ ทุกคนดูเหมือนกำลังกลิ้วอยู่นะ โหไม่เอานะอีกแล้วเหรอเนี่ย
มันตามฉันมา
เฮ้ย
ฉันจะล่อมันเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจิว ไม่ บ้าเอ้ย
มาเลยไอ้สัตว์ประหลาด ต้องการหน่วยสตาร์มากใช่ไหม ฉันจะทำให้แกรู้จักหน่วยสตาร์เอง ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว คาร์ลอสได้ยินไหม คาร์ลอส บ้าเอ้ย คงต้องหาทางออก ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย คาร์ลอสได้ยินฉันไหม
จิลโอ้ขอบคุณพระเจ้า ทุกอย่างโอเคไหม
ใช่ไม่เป็นไร ฉันหนีมันมาได้
ดี รถไฟพร้อมใช้งานแล้ว เราจะไปทันทีเมื่อคุณกลับมา
มันใช้อาวุธเป็น ต้องรีบออกจากที่นี่ ต้องทำลายถังเชื้อเพลิง คาร์ลอส นี่จิว ได้ยินไหม
ได้ยินชัดแจ๋วเลยล่ะ ไม่เป็นไรนะ
ใช่ มันตายแล้ว
เยี่ยม ตายไปซะ แต่ว่าคุณคิดอะไรอยู่เนี่ยทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อทำไม คุณอาจจะตายก็ได้นะ
อย่าเพิ่งบ่นนะ ฉันทำสิ่งที่จำเป็น
ผมรู้ แล้วก็ขอบคุณ รถไฟพร้อมใช้งานแล้ว รีบกลับมาแล้ว
อย่าขยับ บ้าจริงจิว
เคนโด คุณยังไม่เป็นไร
ใช่ยังไม่เป็นไร ขอโทษที่ผมไปแบบนั้น ผมคงคิดมากไปอะ
ไม่จริง ฟังนะ เราจะใช้รถไฟใต้ดิน พาคนออกจากเมือง จะมาด้วยกันไหม
รถไฟใต้ดินก็เป็นความคิดที่ดีนะ
ถ้าออกไปได้ คงมีเรื่องให้ทำมากมาย คุณน่าจะช่วยได้เยอะ มีอะไร
เออไม่หรอกแค่ตอนนี้สถานการณ์มันค่อนข้างแย่ ไม่ต้องห่วงผมนะโอเคผมปกติดี ทุกอย่างโอเค
คุณนั่นแหละ คุณเป็นช่างปืนฝีมือดี อย่าทำอะไรโง่ๆล่ะ
แต่มันงานของคุณต่างหากล่ะ ดูแลตัวเองนะจิว
เครื่องยิงจรวดเหรอเอาจริงดิ
จิวเป็นไรไหม
คารอสไอ้เจ้าตัวประหลาดนั้นมันไล่ฉันอีกแล้ว
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยผมคิดว่าคุณฆ่ามันไปแล้ว
ฉันก็เหมือนกัน
จิวยังอยู่ไหม ผมมีวิธีจัดการมันให้ช้าลงได้นะให้กลับมาที่สถานีด่วนเลย
ให้ฉันพามันไปหาคุณเหรอ
ไม่มีปัญหาหรอกนะเชื่อผม
นี่มันบ้าชัดๆ
เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ ไป ไป อ้อ อ้อ
มาเร็วทิ้งมัน
อ้อ อ้อ เร็วเข้าออกไปจากที่นี่
คาร์ลอส ฉันรู้ว่าเริ่มกันได้ไม่ค่อยดี แต่ขอบคุณที่ช่วยฉัน
เอ๊ะ คุณเป็นคนช่วยผมก่อนนี่ คุณเป็นสตรีที่แกร่งกว่าผู้ชายอย่างผมอีกนะ
ฟังนะ มันไม่สำคัญถ้าเราต้องพาผู้คนออกจากเมืองนี้ให้ได้
ใช่ คุณต้องปลอดภัย
แล้วคุณล่ะ
จากที่ฟังมา ผมยังคงไปไม่ได้
ทำไมล่ะ
มีภารกิจใหม่เข้ามา หมายความว่าผมจะได้ช่วยเมืองนี้ไงล่ะ สบายมากสำหรับผม
เยี่ยมมาก คุณนี่เก่งสมคำร่ำลือจริงๆ <laughs> เข้าไปข้างในเถอะรถไฟพร้อมจะออกแล้ว เออ นี่คาร์ลอสไทเรลพวกนายมีคำสั่งใหม่ให้กลับเข้าไปในเมืองเพื่อตามหาคนที่ชื่อว่านาธาเนียลบาร์ด
นี่ไม่ใช่รถไฟรอบสุดท้ายใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงหรอก พอทุกคนปลอดภัยแล้วรถไฟก็จะย้อนกลับมาเองนั่นนะ
ไม่เป็นไรคุณไปก่อนเลย ผมจะไม่ตายและไม่ทิ้งคุณให้หนาวเหน็บอยู่บนโลกใบนี้เพียงคนเดียวหรอกนะ
โอเค
พวกนายต้องควานหาตัวนักวิทยาศาสตร์คนนั้น วัคซีนของเขาอาจช่วยเราทุกคนได้
ทีนี้คงเข้าใจแล้วใช่ไหม สิ่งที่สำคัญมีเพียงชีวิตของตัวเองเท่านั้น
โชคดีนะ ไปได้